ภาษาได้นะพี่ฟลุ๊ค
จัดมาเลย
พอรู้กว่าแล้ว หนูบอกรักสามภาษาได้นะพี่ฟลุ๊ค
จัดมาเลย
사랑해 I love you
โอ้โห
แล้วก็我爱你我爱你
ครับ
ไอ้ยะ
หนูบอกรักสามภาษาได้ ติดตามพี่แล้วนะขอบคุณนะคะ
ผมก็ บอกรัก
จัดมาเลยไอ้ยะ
พี่เป็น ภาษา
เวลตี้ใช่ไหมพี่ฟลุ๊คไอ้ยะ
ใต้ ได้นะ
เห็นไหมเห็นอยู่พี่นัท
เอ้า ทุกคน
พี่ฟลุ๊คอะบอกรักสามภาษาสามภาษาสามภาษา
อ่านไม่กี่อ่ะ อุ้ย ทุกคน
บอกรักผมนะครับ
เดี๋ยว
ทำอะไร
ขึ้นต้น
ทำอะไร
P
ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
ไม่ใช่โม
ทำอะไร ได้ ทำวันนี้ไหม เอาวันนี้ไหม ได้เดี๋ยวเจอกัน
โอ้ย
เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ทุกคน ผมไปตามง้อน้องลิลลี่ก่อนนะครับ
Okay.
ทุกคนค่ะเมื่อกี้นะคะพี่ฟลุ๊คก็ไปคุยกับสาวมันถึงคราวที่น้องลิลลี่จะต้องเอาคืนบ้างแล้วนะคะเมื่อกี้พี่ฟลุ๊คคุยไปแค่2คนใช่ไหมเดี๋ยวน้องลิลลี่จะคุยมากกว่านั้นให้ดูรอดูนะคะ